เอ้ยเห็ดละโงกไอ้ พอแล้วบัดนี้พอแล้ว
ตัวนี้ไข่นี่คือหลุดออกมา
ยังว่ารุดปะเนี่ยนี่
หลุดแล้ว
วิ่งมาจากไอ้
วิ่งมาจาก
นั่นเพิ่นกัดเบิ่งพร้อมนี่
ไข่นั่นเนาะ โอ้จูมเพิ่นครับพี่น้อง
โอ้นี่เพิ่นออกจากนี่นี่ไอ้
จูมเพิ่นครับผม เอาพออยู่ครับเห็ดละโงกขาวเพิ่นอีก
เอ้ย
<laughs> สามครับพี่น้อง
สีขาวจับ กำลังตะเปาะเลยเนาะ
ดอกงามๆครับผม
ดอกนี่ โอ้ยดอกใหญ่เพิ่นไอ้
ทั้งดอกใหญ่ดอกน้อยเฮี้ยงกันเนาะ เฮ้ย สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนำเนาะจ้ะ
ครับผม
มื้อนี้พ้อกันวันที่25กันยายนปี67จ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าละจ้ะมื้อนี้พี่การทำมาใส่อ้าย
มื้อนี้มาภูจองครับผมมาพร้อมฝนตกลิ้นครับผมมื้อนี้ทำมาว่าแต่บ้านเพิ่นได้ครับนี่
หมู่บ้านเบิ่งทรงคือจังสิบ่ตกเนาะ
ครับผม
มามื้อนี้เอาตะดึกเลยจ้ะพี่น้อง กะไปตามรุ่นตามช่องก็ไม่กิ๊กเขากิ๊กจ้าสิได้สิหมานบ่ไปกันจ้า
ไปกันครับผม พี่น้องขึ้นมาฮอด กะดอกแรกแห่งมันครับผมมาพร้อมกับฝนตกลิ้นครับมื้อนี้ ห้ามออกมาแต่บ้านเพิ่นเด้อครับฝน
เป็นละโงกเนาะ
เป็นละโงกเหลืองครับผม
แต่ว่ามีดอกเดียวจ้ะ เอ้ย
<laughs> สามครับพี่น้อง
สีขาวจ้ะบัดนี้สีขาว
ฝนตกค่ำเนี่ยเด้อครับผม
เอาสีเหลืองดอกหนึ่งมาหันนะ
แม่นครับ
สีขาวนี่พอเป็นโมงจ้ะ โม
อยากเปื่อนแน่เนาะ
เพื่อนฝน ห้ามจ้ะพี่น้องฝนดีคัก หมู่บ้านทำส่งว่าคือฝนสีเศร้าเนาะคือจังพายุสิออก
แม่นครับผม
มื้อนี้มาอีกจ้ะพี่น้องแต่เช้าแต่เด็กเลยจ้ะฝน เลี้ยงขาลายจ้ะบัดที่นี่
บาด
ดอกงามเนาะไอ้
ทำกลางฝนตกลิ้นครับผม
กำลังตะเปาะเลยเนาะ
แม่นครับผม
นี่จ้ะ นี่อ่ะ
ดอกงามๆนี่ครับผม
ตัวนี้เป็นคู่จ้ะเป็นคู่
โฮมเดียวกันเนาะเมื่อกี้
เป็นคู่สวยๆเลยจ้า อู้งามแฮะ อีกจ้ะ
เอาครับผมฝนเศร้าตกแล้วครับผม ฝนเศร้าตกเศร้าลิ้นแดดออกมาด้วยพี่น้องมาเนี่ยไม่กิ๊ก ถอดเสื้อกันฝนไปแล้วครับผม เหลือบ่
มันสองดอกอ่ะ
เหลือสองดอกเนาะ
ดอกไงมันเขาเอาเบิด
หลังจาก
หลังจากบ่ได้ขึ้นมาสองมื้อเนาะโอ้มื้อหนึ่งเลย
แม่นครับ มือนึง
ติดกันเลยเด้ออันนี้ นี่จ้ะ พูดอยู่ในไหนอีกดอกนึงไอ้ นี่จ้ะ
เพิ่นบ่ใหญ่เนาะ
แดงอ่องต้อง ดอกไงเขาเอาก่อนไอ้ อีกจ้ะ อุ้ย กำลังเป็นตาหักเลยจ้ะอ้วนๆดอกไงเพิ่นพี่ไอ้
แบบงามเนาะ
ดอกไงเพิ่นจ้าอีก
หลายดอกอยู่เนาะอยู่นี่เนาะ
สามจ้ะ
นี่คือบ่เอาดีกว่านี่
เห็นได้ดอกนะ
บ่เห็นบ่
พอเห็นเพิ่นนอนเลย เมื่อกี้เห็นดอกยืน
ฝนตกใส่หลายนอนบ่ นอนดีบ่
นอนนี่ นี่จ้ะเห็นดอกยืนอยู่พี่
ดอกใหญ่ๆ
โอ้ยขา
ขาหน้าเนา
เป็นหาห้างแล้วเหรอเห็ดผึ้งขาลายก็ได้ ดอกนี่ งามป่านนี้ละไอ้
ปุ้ยขา
นะขากระตันดีบ่ อันนั้นแล้วบ่ห่างเลยจ้ะ
หุ่นดีเนาะ
ดีคือผู้เก็บบ่อย
อืม
คนเก็บบ่ค่อยได้กินข้าวอ้ายก็เลยหุ่นดี ปีนผู้ดูผม
ลดน้ำหนัก
จ้า
เฮ็ดหยัง
เพิ่งบ่อย
เผิ่งตองเนาะ
ผึ้งขมิ้นผึ้งตองจ้า ผึ้งขาลายจ้ะ ขาลายเลือดพี่อีกดอกนึง
ทำทรงมีแดดคือเนาะมีเนาะ หลังฝนตก
ห้ามจนว่าละจังแดด
สามดอกเฮียงกันพี่น้อง จักสิได้เบิดถึงบ่
เหมือดเอเนาะ
แม่นครับผม
หรือขาลายเลือดหรือเหมือดเออันเดียวกันจ้ะ ได้อยู่อ่ะ แข็งอยู่นั่นนะจ้ะ ปาดดอกนี่
บานใหญ่แห้ง
มาทานแถะ นั่นทองนี่สวยๆจ้ะ
โอ้เห็ดกอพี่น้อง นี่ครับผม หนึ่งดอก
อึ๊บ ปาดเนี่ยนี่ติ่งจ้ะ
ถือฝนจืดเบิด
เอาอีกดอกจ้าก็แดง บ่คือเมื่อวานนั่นเนาะ
เห็ดหน้าแหล่ครับผม หน้าแหล่
ตาเหละ จ้ะ อีก นี่จ้ะ
ลอยออกอีกเนาะเพิ่นนี่เนาะ
อีก แม่
คันเพิ่นตั้งใจออกสิหลายกว่านี้
พี่อีก แม่นบ่ไอ้
แม่นเพิ่นลอย
เหมือนเห็นลิงเก็บเหรียญดอกนึงแม่กิ๊กก็เลยย่างมาเบิ่งอีก
เพิ่นก็ออกอยู่เนาะได้บ่นะดอก
ออกอยู่ จังบ่ได้ดอกอ้ายฝนถืกฝนแน่นะ นี่จ้ะ
ฝนดีหลายเนาะก็เลย
โอ้ดอกนึงอ้าย
เฮ็ดให้เห็ดออกยากแน่ครับผม ดินเย็นแล้วก็น้ำอยากหึมน้ำปลา
แม่น จ้ะ
โอ้ยเอาบ่ได้แล้วเมื่อกี้
หาลายจิ
โอ้ยอันนี้ก็เปื่อย
อุ้ยดอกนี้ขึ้นมาหน่อยแท้
ทอเลี้ยนสลึง
มิ นี่มินี่
<laughs>
จ้ะ จ้ะ เก็บไปเก็บมาหลายดอกตัวละ จ้ะ แต่พอเห็นทุกห่มเนาะ
แม่น ดอกบานเพิ่นครับผม
ขาลายว่ะ
หาลาย
เอานางเอกผู้จองเฮาคือมีดอกเดียวละอ้าย
<laughs> ลอยล้อแห่งมื้อนี้
ดอกเดียวก็บ่สมบูรณ์ปานใด อุ้ยอ้ายเฮ็ดดำคู่
<laughs> คือบอกเป็นตัวอย่างในคู่ว่าจังได
คู่กัน
<laughs> โอ้คู่กันบ่
จ้า
<laughs>
เห็ดมันปูอุ้ยคือดอกไง
มันปูใหญ่เนาะนี่เนาะ
ป๊าด
นี่ครับผมโอ้ย
ยังไงพี่อีกดอกนึง เอา คือเป็นตาหักเถอะล่ะนั่น <laughs> เกิดอยู่ใต้โคนใต้ไม้พี่น้องเอ้ย หักอีหลีคนกรอบหลาย อีกจ้ะ
รอให้พายุออกก่อนน้องให้คิก
แม่นจ้ะ
เฮ็ดเพิ่นจังสิได้เกิดขึ้นมาใหม่นะครับพี่น้อง
พี่อีกดอกนึง
เพราะว่าฝนเล็งหลายกะเฮ็ดกะยุบลง
จ้ะ เห็ดแดงจ้า
แดงหนาเนาะ
จ้ะ จุ่มหน่อยเพิ่นจ้ะ ดอกบานนี่เอาได้บ่ โอ้ย
<laughs>
มาเสร็จได้เย็น
ได้ปะ
ได้อยู่จ้ะท้องเพิ่นขาวอยู่ อุ้ยคู่อีกแล้ว
คุยอีกแล้วบ่
<laughs> น้องดำสองดอกจ้ะอย่างนี้ พอคิดคนยางไปอีกโฮมนึงนะจ๊ะพี่น้อง จ้ะ
ปวกอันใดนี่
ปวกไม่ยา
ปวกดอกเดียวปวกไม่ยาเนาะ
หมูเขาบอกเฮ็ดปวกไฟกัน เฮ็ดปวกน้ำเฮ็ดปวกไฟปวกกิ๊กก็ไม่กิ๊กปล่อยปวกดอกเดียว ว่ามันขาวดินเฮ็ดปวกขาว
ออกหน่อยก็ปลาล่างเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่งขาลายดอกยังงามเนาะ
ขาลายเลือด แดงหลังช้ำจ้ะ เฮ้ย เห็ดละโงกอ้าย พอแล้วบัดนี้พอแล้ว
เอ้า ตัวนี้ไข่นี่คือหลุดออกมา
จังว่าหลุดปะเนี่ยนี่
หลุดแล้ว
ลิงมาจากอ้าย
ลิงมาจาก
นั่น เพิ่นกัดเพิ่นพร้อมเลยนี่
พูนไข่นั่นเนาะ พูนจูม
โอ้ นี่เพิ่นออกจากนี่นี่อ้าย
จูมเพิ่นครับผม อ้าว พ้ออยู่ครับ เห็ดละโงกขาวเพิ่นอีกจุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเอาแต่ตัวไข่เพิ่นอีกก่อนเมื่อกี้ ลิงเพิ่นเฮ็ดกิ่งออกมาเลยครับ
มีการพิสูจน์เบิ่งพร้อมเนาะ
เพิ่นกัดเบิ่งเนาะ
แม่น
ของแท้บ่เพิ่นว่าบ่จัก เห็นฝูงบักใหญ่เลยครับอยู่นี่ มาอีกมื้อนี้ แต่ว่าบ่มีเห็ดกอเพิ่นบีเล่นเนาะ เห็ดกอหายาก
เห็ดกอบ่ยาก บ่เห็นฮอดดีเล่น มีคนเก็บไปก่อนลิงอีก
<laughs>
แท้อยู่จ้ะ มื้อนี้หมานสีขาวเนาะ
แม่นครับ
เช้าขึ้นมาเฮาก็พ้อสีขาว อึ๊บ ย่างกันเด้อ ปึ๊บ จ้ะ โอ้ย
เปิดออกก็แบก
เปิดออกแล้วบ่สมบูรณ์บ่ เห็ดแดงจ้า โอ้ย เห็ดกอแดงมานี่ ทรงสิสมบูรณ์แบบ โอ้ย สมบูรณ์แบบอีหลี
อึ๊บ มีอยู่ดอกหนึ่ง
จ้ะ โอ้ย เฮาก็พ้อแบบสมบูรณ์ จ้ะ เพิ่นมาสวนทางนี้อ้ายเอ้ย นี่เพิ่นมาเก็บไว้ให้อีกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ดีพอ
ขาอยู่คนละหม่องเนาะกับดอก
แม่นจ้ะ
มันกออยู่บ่เมื่อกี้
บ่แม่นกออ้าย เห็ดแดง
หนาเนาะ
จ้ะ
เอาอีกแล้วแม่กิ๊ก
เพิ่นเก็บให้บ่อ้าย
เพิ่นเก็บไว้ให้อีกแล้ว ใหม่ๆ สดๆ เลย
ขอบคุณค่ะลิง <laughs> ลิงจอกอะ โอ้ เพิ่นกระมินบ่อ้าย
ผึ้งขมิ้นหรือผึ้งตองหรือผึ้งขาเตี้ยครับ แล้วแต่ผู้สิเอิ้น <laughs> แต่ว่าแกงแซ่บขนาดนี้นี่ครับผม
เป็นโกอยู่ อีกอ้าย
เอาได้บ่
จังว่าต้องดูก่อน เอ้า อีหยังนี่ ลิง
มันลิงบ่มาเก็บอีก
โอ้ย ดื้อคักเลยจ้ะ
อยู่ใกล้ๆ นี่ก็มีควายที่พี่น้องเพิ่นเอาขึ้นมาปล่อยครับผม
มีบัฟฟาโล
<laughs> นะครับผม พุ่นหลายอยู่ครับ โอ้ สอง สาม สี่ตัว เห็ดอกนกครับผม ใช่ละ นี่ดอกใบตองปกอยู่นี่เห็นไหม
เมื่อกี้เห็นหลายอยู่ ไม่กี้บ่ฮู้ <laughs> พี่จูมเพิ่นอ่ะ
นี่เด้เหยียบเหยียบเหยียบโอ้ยเกือบ
เห็นตัวพุ่นเด้จูมเพิ่น นี่ก็จูมอยู่เนาะ
จูมจ้า
พุ่น
นี่ครับผมเอาไม้ออกดู
จูมบ่จ้านี่จูมงามๆเลยอ่ะ
โอ้จูมงามเนาะเฮ็ดองค์นกหน่อยเด้อครับมันองค์นกใหญ่
จ้ะ
บานเพิ่นครับผม
นี่ดอกบาน โอ้บานดอกใหญ่แฮง
นี่เด้จูมเพิ่นอีกจูมนึงอยู่ใต้ไม้ นี่
จ้ะ
มีอีกสองครับผม
อู้ เอ๊ะ จ้ะ
แกงหวานด้วยกันเด้อครับเพิ่น
ปึ๊บอุ้ยขา
โอ้ขายาวเนาะ
จ้ะ
เอาอีกแล้วนี่ ข้างหน้าเพิ่นเก็บเล่นอีกแล้ว ง่ายๆไว้เลยเนาะ
แม่นจ้ะ ไอ้ข้าวดินน่ะเพิ่นกินได้อะแล้วแตะขา
แม่น เพิ่งสองดอกงามๆครับผมปาดขาเป็นขาเป็นไงพี่น้อง งามๆครับผม
น้องดำจ้า
บายมาแม่งมันเล่งขนาดเนาะ
แม่ใช่ใช่ แม่นจ้ะเมื่อเช้านี่เพิ่นเปียกเพิ่นโอ้ปีกเพิ่นเปียกฝนที่ละ นี่จ้ะ พัด นี่ <laughs> จ้ะ นี่จ้ะ น้องดำน้องดำ สาวเหล่จ้ะ
ขาอวบเนาะ
จ้ะ
น้องดำครับผม ขาจอยแต่
หานางแบบไป ไม่บ่นี่
เพิ่งนุ่งๆมา
ขานกยูงบ่ คือบ่สมบูรณ์ปานใดเนาะ ต้องดำอีกจ้ะ
พี่
ดอกใหญ่เพิ่นบ่
ดอกใหญ่เพิ่น
จ้ะ จ้ะ อีกดอกดอกนึง ดอกนึง
ดักดอกนึงบ่
ดอกดอกนึง พี่ โอ้ขาสั่นแต่เพิ่นนี่
ขาเหียน
ปาด
ดอกบานเถลอเลย
จ้ะ
ฝนตกดูหลายก็เฮ็ดดอกบ่งามปานใดเนาะ
จ้ะ จ้ะ เห็ดน้องดำ
เห็ดปวกใหญ่เด้อครับพี่น้อง
ปาด
เห็นแต่ว่าสองดอก
อ่ะจิ้มก่อนพี่น้องจิ้มก่อน ปัดขาเพิ่น
ขาใหญ่ดีเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าหางดอกคือแห้งครับผม
แม่งกินแต่ละอายนี่ เอาเขาคือเห็นหน่อยแท้
โอ้โหมันบ่หลายไปจ้ะ
มันบ่หลายบ่โอ้ยสะพอมันหน่อยเนาะเนี่ยมันบ่หลาย
อันนี้แม่นบ่ดอกสอนๆกันนี่ล่ะ
ตอนนี้ใส่นี่บ่
แม่น ดอกหน่อยเพิ่นนี่น่ะ โอ้ย เนาะ
ไหน ตะขา
โอ้ยเอาไปซะ
เอาดอกมันแล้วเป็นเจือนี่
บ่
จ้ะเอาไว้ โอ้เห็ดเผิงนกยูงดอกนี่สมบูรณ์อยู่
ขายาวจนเทือนเลยเนาะ
จ้ะแต่เป็นนกยูงเขียวนี่ได้ดอกนะ
ใช่ละเอามาเลย
โอ้ยบ่ได้ดอก
โอ้นกยูงเขียวเนาะกำลังโผล่
แม่น อวบ
ลงมาทางป่าหั่งอีกคือเก่าครับผมมารอเบิ่งเห็ดป่าหั่งพลานป่าหั่งมาพอเห็ด ตะไคร่ กำลังออกครับผม ตะไคร่โพนเด้อครับ
ยันกระตาขวงเมื่อไหร่เท่าไหร่ดอกหนึงเนาะ
แม่นครับ
มึงนี่ดอกกระดุมเพิ่นลายตัวลาย
แต่จักสิใหญ่คือบ่เนาะ
จ้ะ โอ้นี่ดอกใหญ่เพิ่นไอ้
ถึงดอกใหญ่ดอกน้อยเฮียงกันเนาะ
อื้อ
อุ้ย ตำหอมๆอยู่แล้วครับผม
นี่ จ้ะแพ็คคู่ เติมก็มีได้
ใช่ละ
เยี่ยมไปพอ
เพิ่นหลีบ่
บ่ดีแล้ว
เอ็นขางโพนเมื่อกี้ครับผม นี่ครับผม ดอกน้อยก็มีเนาะเฮา
แม่นจ้ะ
ซึกสิเป็นจังไดครับผม
ก็บ่ใหญ่ง่ายละ จ้ะ
โอ้เหลือง ดอกใหญ่แห้งได้นี่แม่กิ๊ก
มื้อนั้นเฮาคือบ่เห็น
พูนอีกดอกหนึงอยู่พูนครับผม
มื้อนั้นเฮาก็เบิ่งอยู่ได้หลายบ่เห็น
ตะไคร่หินตะไคร่โพน
เมื่อก่อนนี่เฮาบ่เห็นเนาะ
แม่นครับ
ปาด อึบ จ้ะ
พูนอีกแม่กิ๊ก
นี่บ่
นี่ครับ
มีซอกนี่บ่ จ้ะ
หลังเลยปลาหั่งครับผม
ปลากระยอมเนาะ
ปลาหั่งปลากระย่อม
จ้ะ กำลังออกคือกันบ่คือห่าง
แม่นอยู่เปื้อนขี้ดินขนาด
ฝนตกห้ามเพิ่น ดอกนี้สมบูรณ์แบบไหนเนาะ
แม่น
จ้ะหน้าดีขนาดจ้ะ ใต้ซอกหินจ้ะพี่น้อง จ้ะ ตรงนี้บ่ได้ เป็นเชื้อไปแล้ว
ไปครับผมพาอวยกลับแล้วครับย่างน้ำทางลงเมื่อครับผมให้เบิ่งบรรยากาศหินสลับซับซ้อนขึ้นมาบนภูเขาครับผม คนไม่กี่ย่างออกก่อนแล้วครับผม หาเห็ดมันนี่กับ ไปกับทุกไม้ที่ขึ้นมานะครับผมที่เคยไป เห็ดก็หาอย่างอยู่ครับมื้อนี้ฝนเล็งหลายพี่น้อง ดินเย็นแล้วก็ดินอยากหึ่มเลาะ ปลาเลาะโคกครับผม มอดบ่
มอด
มอดงามๆครับผม โอ้ย สีสันสวยงามแฮงเด้อครับผม ให้เบิ่งขาลงเมือครับผม บรรยากาศทั้งหลังภูหลังเขาร่มรื่นเย็นดีครับผม หลังฝนตก เอาเบิ่งผลงานกันเลยครับผม พากลับบ้านแล้วครับผม คนแม่กิ๊กนั่งถ่าอยู่พักเซาเมื่อยครับผม
ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
หายากอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ได้อยู่จ้ะ ก็บ่แม่นตาใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง ตาน้อยเนาะ ไอ้เนาะ
ตาน้อยครับผม
จะเป็นเห็ด เมื่อเช้าเฮาขึ้นมาเฮาก็หมานเห็ดละโงกดอกนี้เลยเนาะ
แม่นครับผม
ละโงกเหลืองหนึ่ง แล้วก็ละโงกขาวจ้ะ โงกขาวแล้วเฮาก็ไปได้เห็ดผึ้งแดงขาลายจ้า ผึ้งแดงขาลายก็ได้แถวทางขึ้นเนาะ บ่หลายหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
สุดไปสุดภูก็บ่มีจ้ะ ก็ถือว่าได้หมานเต็มตะกร้าอยู่จ้ะ ข้างล่างก็เป็นเห็ดหลังแหล่นำหน่อยเนาะ
แม่นครับ
หลังแหล่แน่ ผึ้งดำแน่ เห็ดรวมๆจ้ะ มื้อนี้เป็นเห็ดรวมๆ เป็นเห็ดแดงก็มีเนาะ แดงบางก็มี แดงกอก็มี บ่หลายจ้ะมื้อนี้ มาเลย ส่วนกะต่านี่ก็เป็นเห็ดกอบาน แล้วก็เห็ดโอ่งนกน้อยเนาะ
ตะไคร้
เห็ดตะไคร้ เห็ดปวก เห็ดผึ้งดำจ้ะ
ก็บ่ได้ให้เก็บเบิดซุดอกเด้อครับ
ผึ้งขานกยูงก็มีจ้ะ
แม่นครับ
บ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งเบิดซุดอกค่ะ บางดอกก็เก็บเอาเลยจ้ะ ย่างไกลกัน กับถืกช่วงฝนตกนำแน่จ้ะ
แม่นครับ
จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะ เป็นคลิปของวันที่ 25 กันยายน ปี 67 จ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกะขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้า ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมซอยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเด้อจ้า ฮ้อนเหลื่อมตา เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่คอมเมนต์ดีๆ เข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม
จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณอีกครั้งครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม กลับบ้านครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บาย